หวังหลงซานแม่ทัพผู้ปกป้องเกาะมังกร ในยุคสมัยแห่งสงครามและความวุ่นวายหวังหลงซาน แม่ทัพผู้กล้าหาญแห่งราชวงศ์หมิง ได้รับมอบหมายให้ปกเกาะมังกร ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง อุปสรรคที่ท้าทายและการตัดสินใจที่ยากลำบาก เพื่อรักษาเกาะมังกรและนำความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน จะทำให้รักเราได้เช่นกันกำเนิดวีบุรุษ บทที่หนึ่งกำเนิดวีบุรุษณเกาะมังกรอันเงียบสงบท่ามกลางขุนเขาและทะเลสีคราม ที่วัดเส้าหลินสาขาเกาะมังกร เด็กชายหวังหลงซานกำลังฝึกฝนศิลปะต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่น ดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความตั้งใจอันแรงกล้าแม้ว่าอายุจะยังน้อย แต่ร่างกายของเขากลับแข็งแกร่งแรงและคล่องแคล่วเกินวัย อาจารย์ของเขาซึ่งเป็นพระสงฆ์ชาผู้มีเมตตาคอยดูแล และฝึกสอนเขาอย่างใกล้ชิด หวังหลงซานไม่ใช่เด็กธรรมดา เขามีพรสวรรค์ในการต่อสู้ที่หาได้ยาก และความมุ่งมั่นที่ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากทุกๆเช้าตรู่ หวังหลงซานจะเริ่มต้นวันด้วยการฝึกสมาธิและฝึกฝนลมปราณจากนั้น เขาจะฝึกฝนท่าร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมัดมวยกระบี่หอก หรือแม้แต่การใช้พลอง เขาฝึกฝนอย่างหนัก แม้ว่าร่างกายจะเหนื่อยล้าเพียงใด เขาก็ไม่เคยปริปากบ่น หวังหลงซานรู้ดีว่าการฝึกฝนอย่างหนักเท่านั้นที่จะทำให้เขากลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง และสามารถปกป้องคนที่เขารักได้ในช่วงเย็น หลังจากฝึกฝนร่างกายจนเหนื่อยล้า หวังหลงซานจะนั่งฟังพระอาจารย์เล่านิทานและตำนานต่างๆ เกี่ยวกับวีบุรุษผู้กล้าหาญที่เคยปกป้องแผ่นดิน นิทานเหล่านี้จุดประกายความฝันของเขา หวังหลงซานใฝ่ฝันที่จะเป็นวีบุรุษเช่นเดียวกับพวกเขา เขาต้องการที่จะใช้ความสามารถของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างความยุติธรรมให้กับโลก เมื่อเวลาผ่านไป หวังหลงซานเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยที่มีร่างกายกำยำแข็งแรง และมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคง เขามีความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าผู้ใดในวัด และเป็นที่รักใคร่ของทุกคน เขาเป็นคนสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เมื่ออายุครบ สิบแปด ปี หวังหลงซานตัดสินใจที่จะออกจากวัดเพื่อไปสอบเข้ารับราชการ เขาต้องการที่จะใช้ความรู้ความสามารถของเขาเพื่อรับใช้ชาติบ้านเมือง และช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อน การสอบเข้ารับราชการในสมัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างมาก ทั้งในด้านการปกครอง การทหารและศิลปะการต่อสู้ในวันสอบ หวังหลงซานแสดงความสามารถของเขาอย่างเต็มที่ เขาสอบผ่านข้อเขียนด้วยคะแนนสูง และแสดงความสามารถในการต่อสู้ได้อย่างน่าประทับใจ เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนได้อย่างง่ายดาย และได้รับการยอมรับจากกรรมการสอบข่าวการสอบผ่านของหวังหลงซานแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว จักรพรรดิทรงทราบถึงความสามารถของเขาและทรงเรียกเขาเข้าเฝ้าจักรพรรดิทรงประทับใจในความสามารถและความมุ่งมั่นของหวังหลงซาน และทรงแต่งตั้งให้เขาเป็นแม่ทัพผู้ปกป้องเกาะมามังกรเกาะมังกรเป็นเกาะที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ และมักจะถูกตีจากโจรสลัดและศัตรูจากภายนอกการปกป้องมังกรจึงเป็นภารกิจที่สำคัญและอันตราย จักรพรรดิทรงเชื่อมั่นว่าหวังหลงซานเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะรับภารกิจนี้ หวังหลงซานรับคำสั่งด้วยความเคารพ และให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องเกาะมังกรด้วยชีวิตของเขา ก่อนที่หวังหลงซานจะเดินทางไปยังเกาะมังกรเขาได้ไปพระอาจารย์ของเขา พระอาจารย์อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในการรับราชการ และเตือนให้เขาอย่าลืมคุณธรรมและความเมตตา หวังหลงซานจดจำสอนของพระอาจารย์ไว้ในใจเสมอ และให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติตามคำสอนของพระอาจารย์ ภารกิจปกป้องเกาะมังกรณพระราชวังอันโออาหวังหลงซานแม่ทัพผู้เกรียงไกรคุกเข่าลงเบื้องหน้าบัลลังก์มังกร จักรพรรดิธงมีพระราชดำรัสเสียงก้องกังวานหวังหลงซาน เรามอบหมายภารกิจสำคัญให้แก่เจ้าเกาะมังกร เกาะลึกลับที่เต็มไปด้วยอันตรายกำลังถูกข้ามจากศัตรูที่มิอาจทราบได้หวังหลงซานเงยหน้าขึ้น ดวงตาคมกริบแสดงความมุ่งมั่นข้าพระพุทธเจ้าขอรับพระบัญชาจักรพรรดิทรงพยักพระพักตร์เล็กน้อย เกาะมังกรเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สถิตของพลังแห่งมังกรหากเกาะแห่งนี้ถูกยึดครองอำนาจของราชวงศ์เราจักสั่นคลอนเจ้าจงนำกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดเดินทางไปยังเกาะมังกร และปกป้องดินแดนแห่งนี้ไว้ให้จงได้หวังหลงซานรับคำสั่งอย่างหนักแน่น เขาทราบดีว่าภารกิจนี้มิใช่เรื่องง่ายเกาะมังกรเต็มไปเรื่องเล่าขานถึงสัตว์ร้ายและเวทมนต์โบราณ แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งเพื่อปกป้องราชวงศ์และแผ่นดินเกิด หลังจากได้รับพระราชทานดาบอาญาสิทธิ์ หวังหลงซานก็รีบออกจากพระราชวังเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางอันยาวนานและอันตราย หลังจากเตรียมความพร้อมเป็นเวลาหลายวันกองทัพของหวังหลงซานก็ออกเดินทางสู่ทะเลหลวง เรือรบขนาดใหญ่ผ่าคลื่นลม มุ่งหน้าไปยังเกาะมังกรระหว่างการเดินทาง หวังหลงซานได้เรียกประชุมเหล่าขุนพลเพื่อวางแผนการอย่างละเอียด เมื่อเรือเข้าใกล้กับมังกร หวังหลงซานก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาเกาะแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบๆมองเห็นเพียงเงาตะคุ่มของภูเขาและป่าไม้ชายหาดเต็มไปด้วยหินสีดำสนิท ดูราวกับว่าดินแดนแห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยมวลมวลดำ เมื่อขึ้นฝั่งหวังหลงซานได้กับผู้เฒ่าประจำเกาะ ชายชราผู้มีดวงตาอย่างรู้เล่าถึงคุกคามที่กำลังหลังจะมาถึงแม่ทัพหวังหลงซานท่านมาถึงได้ทันเวลา กองทัพปีศาจร้ายจากแดนเหนือกำลังวางแผนที่จะยึดครองเกาะมังกร พวกมันต้องการพลังแห่งมังกร เพื่อปลดปล่อยเจ้าปีศาจที่ถูกจองจำไว้ หวังหลงซานกำดาบแน่น ข้าจะไม่ยอมให้พวกมันทำสำเร็จ ข้าจะปกป้องเกาะมังกรแห่งนี้ด้วยชีวิต เผชิญหน้าศัตรู หวังหลงซานยืนอยู่บนกำแพงเมืองมองลงไปยังชายหาดเบื้องล่าง ภาพที่ปรากฏคือเรือโจรสลัดจำนวนมากกำลังเทียบฝั่ง แสงตะวันยามเช้าสะท้อนกับดาบ และเกราะของพวกมันเป็นประกายวาววับ บ่งบอกถึงจำนวนและอาวุธที่พร้อม หวังหลงซานกำดาบในมือแน่น ดวงตาคมกริบราวเหยี่ยว เขาสั่งให้ทหารเตรียมพร้อมรับมือการโจมตีวันนี้ พวกมันจะได้รู้ว่าเกาะมังกรไม่ใช่ที่ที่ใครจะย่ำยีได้ง่ายๆ เขากล่าวเสียงดังฟังชัด ทหารทุกคนขานรับด้วยเสียงกึกก้อง แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนก่อนหน้านี้ หวังหลงซานได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิให้เป็นแม่ทัพผู้ปกป้องมังกร เกาะแห่งนี้มีความสำคัญยิ่งยวดต่อราชสำนัก เนื่องจากเป็นแหล่งทรัพยากรล้ำค่า และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการควบคุมเส้นทางการทางทะเล การโจมตีของโจรสลัดในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆ มากหวังหลงซานรู้ดีว่าหากเกาะแห่งนี้ตกในมือโจรสลัด จะส่งผลกระทบต่อราชสำนักอย่างใหญ่หลวง เขาจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องมันไว้ให้ได้ เสียงแตรสัญญาณดังขึ้นกองทัพโจรสลัดเริ่มเคลื่อนพลเข้าโจมตี พวกมันวิ่งกรูเข้ามาด้วยความหึงเหิม หวังหลงซานสั่งให้พลธนูยิงธนูเข้าใส่พวกมันก่อน พลธนูต่างน้าวคันศรอย่างแม่นยำ ปล่อยลูกธนูจำนวนมากพุ่งทะยานไปในอากาศลูกธนูหลายดอกปักเข้าใส่ร่างโจรสลัดที่วิ่งเข้ามา ทำให้พวกมันล้มลงบ้างบาดเจ็บบ้าง แต่พวกที่เหลือก็ยังคงวิ่งเข้ามาอย่างไม่ย่อท้อ หวังหลงซานกระโดดลงจากกำแพงเมือง นำทหารเข้าประกับโจรสลัดอย่างกล้าหาญ ดาบของเขาฟาดฟันอย่างรวดเร็ว และแม่นยำสังหารโจรสลัดไปหลายคนในพริบตาทหารคนอื่นๆ ก็ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาอย่างไม่หวาดหวั่น การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด โจรสลัดมีจำนวนมากกว่า แต่ทหารของหวังหลงซานมีความมุ่งมั่น และได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี พวกเขารู้จักภูมิประเทศของเกาะมังกรเป็นอย่างดี ทำให้สามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งกีดขวางต่างๆ ในการต่อสู้ได้ หวังหลงซานสังเกตเห็นว่าโจรสลัดบางส่วนพยายามที่จะลอบเข้าไปในป่าลึก ซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวประมง เขาจึงสั่งให้ทหารส่วนหนึ่งตามไปสกัดพวกมันไว้ หลังขับไล่โจรสลัดที่ชายหาดจนแตกพ่ายพ่ายไปได้ หวังหลงซานก็ตัดสินใจที่จะตามเข้าไปในป่าลึก เขาเป็นห่วงชาวบ้าน และรู้ดีว่าในป่าแห่งนี้ไม่ได้มีแค่โจรสลัดเท่านั้น แต่ยังมีสัตว์ร้ายที่ดุร้ายอาศัยอยู่ด้วย ผู้เฒ่าบนเกาะเคยเตือนเขาว่า ป่าแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของสัตว์ร้ายโบราณที่ทรงพลัง หากเข้าไปในป่าลึกโดยไม่ระมัดระวัง อาจจะต้องเผชิญกับอันตรายถึงชีวิต หวังหลงซานนำทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปในป่าลึก ต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงตะวัน ทำให้ภายในป่ามืดครึ้มและเงียบสงัดเสียงร้องของนก และแมงดังระงมไปทั่วบริเวณ หวังหลงซานสั่งให้ทหารเดินอย่างระมัดระวัง และคอยสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัว พวกเขาเดินลึกก็ในป่าเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงคำรามดังกึกก้อง หวังหลงซานหยุดเดินทันที เขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจเสียงคำรามนั้นดังมาจากทิศทางด้านด้านหน้าของพวกเขา หวังหลงซานสั่งให้ทหารเตรียมพร้อมรับรับ มือเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากด้านหน้า มันเป็นพลังงานที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันทั้งน่ากลัวและทรงพลังทันใดนั้น ก็มีร่างขนาดดมมาพุ่งออกมาจากเงามืด มันคือสัตว์ร้ายที่มีรูปร่างคล้ายหมาป่า แต่มีขนาดใหญ่กว่าม้าเสียอีกดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเปลวเพลิง ฟันของมันแหลมคมราวกับมีดโกน หวังหลงซานรู้ทันทีว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายโบราณที่ผู้เฒ่าบนเกาะเคยเตือนไว้ สัตว์ร้ายคำรามเสียงดังสนั่น ก่อนที่จะพุ่งเข้าใส่ทหารของหวังหลงซาน ทหารต่างยกดาบขึ้นป้องกัน แต่สัตว์ร้ายนั้นแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาจะต้านทานได้ มันตะปบใส่ทหารหลายคนจนกระเด็นไปคนละทิศละทาง หวังหลงซานเห็นดังนั้นจึงกระโดดเข้าขวางสัตว์ร้าย เขาฟาดดาบเข้าใส่ร่างของมันอย่างแรง แต่ดาบของเขากลับไม่สามารถสร้างบาดแผลให้มันได้เลย สัตว์ร้ายหันมาจ้องเขาด้วยสายตาที่ดุร้าย ก่อนที่จะกระโจนเข้าใส่เขาด้วยความเร็วสูง หวังหลงซานหลบการโจมตีของสัตว์ร้ายได้อย่างหวุดหวิด เขารู้ดีว่าหากถูกสัตว์ร้ายตัวนี้โจมตี เขาอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เขาต้องหาทางกำจัดมันให้ได้ ไม่เช่นนั้นเกาะมังกรจะต้องตกอยู่ในอันตราย เขาตัดสินใจที่จะใช้ทุกวิถีทางเพื่อป้องเกาะแห่งนี้ ไม่ว่าเขาจะต้องไล่อะไรก็ตาม เขาตั้งสติ และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายอย่างกล้าหาญ เขาไม่รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงอย่างไร แต่เขาสัญญาว่าจะปกป้องเกาะมังกรจนถึงลมหายใจสุดท้าย ความลับแห่งเกาะมังกร หวังหลงซานแม่ทัพผู้เกรียงไกร ผู้ปกป้องเกาะมังกรมานานนับสิบปี รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังคืบคลานเข้ามาความสงบสุขที่เคยมี เริ่มถูกแทนที่ด้วยกระแสพลังงานที่แผ่วเบาแต่ทรงอำนาจ เขาได้รับบัญชาจากจากจักรพรรดิให้ดูแลเกาะแห่งนี้อย่างเข้มงวดแต่ภายในใจลึกๆ เขากลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งถูกซ่อนไว้ความลับบางอย่างที่รอการเปิดเผย เกาะมังกรไม่ใช่แค่ที่ตั้งทางยุทธศาสตร์สำคัญ แต่เป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการถึง วันหนึ่งขณะที่หวังตรงซาลังตรวจตราชายหาดทางตอนเหนือของเกาะ เขาสังเกตเห็นรอยแยกบนหน้าผาหิน รอยแยกนั้นดูเหมือนจะถูกปิดบังไว้ด้วยพุ่มไม้หนาทึบด้วยความสงสัย เขาจึงสั่งให้ทหารเปิดทางเข้าไป เมื่อพุ่มไม้ถูกกำจัดออกไป สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือ ปากถ้ำโบราณที่ถูกปิดตายด้วยหินขนาดใหญ่ หวังหลงซานรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ emanating ออกมาจากภายในถ้ำ มันเป็นพลังงานที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขาม เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ แม้ว่าหานจะทัดทานด้วยความเป็นห่วง แต่หวังหลงซานก็ยืนกราน เขาเชื่อว่าการค้นพบครั้งนี้ อาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับเกาะมังกรและพลังที่ซ่อนอยู่ ภายในถ้ำมืดและเย็นเยียบหวังหลงซานจุดคบเพลิงนำทางแสงไฟส่องสว่างไปตามหนังถ้ำ เผยให้เห็นภาพวาดโบราณที่เล่าเรื่องราวของเกาะมังกรตั้งแต่ยุคสมัยที่มังกรยังคงโบยบินอย่างอิสระ ภาพวาดเหล่านั้นแสดงให้เห็นถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ทั่วเกาะ พลังงานที่สามารถควบคุมดินน้ำลมไฟ และฟ้าลึกเข้าผ่ายิ่งเดินไปในถ้ำหวังหลงซานหลงซานก็ยิ่งก็ยิ่งรู้สึกถึงพลังงานที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในที่สุด เขาก็มาถึงห้องขนาดใหญ่ ตรงกลางห้องโถงมีแท่นบูชาหินตั้งตระหง่านอยู่ บนแท่นบูชามีลูกแก้วเรืองแสงสีฟ้าเขียววางอยู่ ลูกแก้วนั้นเปล่งประกายราวกับมีชีวิต มันคือหัวใจของเกาะมังกรแหล่งกำเนิดของพลังงานทั้งหมด ทันใดนั้นแสงสว่างวูบวาบ หวังหลงซานรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในห้วงเวลา เขาเห็นภาพนิมิตของเกาะมังกรในอดีต เห็นมังกรโบราณต่อสู้กับสู่ร้าย เห็นผู้คนใช้พลังของเกาะเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรือง และเห็นความขัดแย้งที่นำไปสู่ความเสื่อมสลาย เมื่อภาพนิมิตจางหายไป หวังหลงซานก็กลับมาอยู่ในห้องโถงอีกครั้ง แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาได้รับรู้ถึงความลับของเกาะมังกร และภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่รอเขาอยู่ เมื่อหวังหลงซานออกจากถ้ำเขามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะที่นั่น เขาได้พบกับผู้เฒ่า ผู้ซึ่งเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน ผู้เฒ่ารอคอยการมาของหวังหลงซานอยู่แล้ว ราวกับว่าเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านแม่ทัพ ผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่ง ท่านได้ค้นพบความลับของเกาะมังกรแล้ว หวังหลงซานพยักหน้าข้าได้เห็นภาพนิมิต ได้สัมผัสถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่ แต่ข้ายังไม่เข้าใจว่าข้าควรทำเช่นไร ผู้เฒ่ายิ้มอย่างมีเมตตา พลังของเกาะมังกรเป็นของทุกคน แต่ก็เป็นภาระที่ยิ่งใหญ่เช่นกันท่านต้องใช้พลังนั้นด้วยความระมัดระวัง เพื่อปกป้องเกาะและผู้คนของท่านผู้เฒ่าเล่าเรื่องราวของเกาะมังกรในอดีต เล่าถึงความผิดพลาดที่นำไปสู่ความเสื่อมสลาย บอกถึงความหวังที่จะนำพาเกาะกลับสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้ง จักรพรรดิส่งท่านมาที่นี่ ไม่ใช่แค่ในฐานะแม่ทัพ แต่ในฐานะผู้ที่จะนำพาเกาะมังกรไปสู่อนาคตผู้เฒ่ากล่าว ท่านมีสายเลือดของมังกรอยู่ในตัวจงใช้สัญชาตญาณของท่านนำพาความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองกลับคืนมา หวังหลงซานรับฟังด้วยความตั้งใจเขาเข้าใจแล้วว่าภารกิจของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปกป้องเกาะ แต่เป็นการปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ และนำพาเกาะมังกรไปสู่อนาคตที่สดใส สงครามครั้งสุดท้ายโปะที่สี่สงครามครั้งสุดท้ายหวังหลงซานแม่ทัพผู้เกรียงไกรแห่งเกาะมังกรยืนตระหง่านอยู่บนหน้าผาสูง มองไปยังผืนทะเลเบื้อเบื้องล่างที่กำลังเดือดพล่าน คลื่นลมกระโชกแรงราวกับจะบอกถึงมหันตภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามากองทัพเรือมหึมาของศัตรูปรากฏอยู่ลิบๆที่ขอบฟ้าพวกเขามายึดครองพิษของเกาะมังกรแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบ้านเกิดของเขา และผู้คนนับหมื่นชีวิตเมื่อสามเดือนก่อนข่าวการรุกรานของศัตรูได้แพร่สะพัดไปทั่วเกาะเกาะจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ได้เรียกหวังหลงซานเข้าพบเพื่อหารือถึงแผนการป้องกันเกาะหลงซานจักรพรรดิตรัสด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าเชื่อมั่นในความสามารถของเจ้าจงนำทัพของพวกเราปกป้องเกาะมังกรแห่งนี้ให้จงได้ หวังหลงซานคุกเข่าลงรับพระบัญชาด้วยความจงรักภักดีและคำมั่นสัญญาที่จะปกป้องแผ่นดินเกิดด้วยชีวิต หลังจากได้รับพระบัญชาหวังหลงซานได้เรียกประชุมบรรดาขุนศึกและผู้เฒ่าบนเกาะ เพื่อวางแผนการรบอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกคนต่างตระหนักดีว่านี่คือสงครามครั้งสุดท้ายหากพวกเขาล้มเหลว เกาะมังกรจะต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของศัตรู พวกเขาใช้เวลาหลายวันหลายคืนในการวิจุดแข็งจุดจุดอ่อนของศัตรูกำหนดจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และเตรียมกำลังพลให้พร้อมรบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผู้เฒ่าคนหนึ่ง เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม หลงซานการรบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการรบเพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่เป็นการรบเพื่อรักษาเกียรติยศและศักดิ์ศรีสีของชาวเกาะมังกรหวังหลงซานพยักหน้าตอบรับ เขาเข้าใจดีถึงความคาดหวังและความหวังของทุกคนที่มีต่อเขา แผนการรบถูกวางไว้ไว้รัดกุม หวังหลงซานแบ่งกำลังพลอกเป็นสามส่วนส่วนแรกจะประจำการอยู่ตามแนวชายฝั่ง เพื่อต้านทานการยกพลขึ้นบกของศัตรู ส่วนที่จะสองจะโจมตีในป่าลึก เพื่อตัดกำลังสนับสนุนและเส้นทางการลำเลียงของศัตรูส่วนที่สามซึ่งเป็นกองกำลังหลัก จะรอจังหวะเข้าโจมตีในเวลาที่เหมาะสม เมื่อกองทัพเรือของศัตรูเข้าใกล้ชายฝั่ง การต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดทหารของหวังหลงซานต่อสู้อย่างกล้าหาญพวกเขายิงธนูขว้างหอก และใช้ดาบเข้าฟาดฟันกับศัตรูคลื่นสึนามิสีเลือดซัดสาดเข้าหาฝั่ง แต่ด้วยจำนวนที่มากกว่า ศัตรูเริ่มที่จะตีฝ่าแนวป้องกันเข้ามาได้ ในขณะที่การต่อสู้เป็นไปอย่างตึงเครียด หวังหลงซานได้นำกองกำลังหลักของเขาเข้าโจมตีจากด้านหลังศัตรูไม่ทันตั้งตัว ต่างแตกตื่นและเสียขบวน หวังหลงซานนำทัพบุกตรีเข้าไปในแนวข้าศึก เขาฟาดฟันดาบอย่างไม่ยั้งมือสังหารศัตรูไปมากมาย ดาบของเขาย้อมไปด้วยเลือดสีแดงฉาน การต่อสู้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืน ทหารทั้งสองฝ่ายต่างล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีใครยอมแพ้หวังหลงซานรู้ดีว่าหากเขาล้มลง เกาะมังกรจะต้องตกเป็นของศัตรู เขาจึงกัดฟันสู้ต่อไปแม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าและบาดเจ็บสาหัส ในที่สุดจุดเปลี่ยนของสงครามก็มาถึง หวังหลงซานได้เผชิญหน้ากับแม่ทัพของศัตรู ทั้งสองปะทะกันด้วยดาบอย่างดุเดือด แม่ทัพศัตรูเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง แต่หวังหลงซานมีความมุ่งมั่นที่แรงกล้ากว่า เขาใช้ทักษะและประสบการณ์ทั้งหมดที่มี เขาต่อสู้กับศัตรูอย่างไม่ย่อท้อ หลังจากต่อสู้กันเป็นเวลานาน หวังหลงซานก็สามารถหาช่องโหว่ของศัตรูได้ เขาใช้ดาบแทงเข้าที่จุดสำคัญแม่ทัพศัตรูลงกับพื้น หวังหลงซานเงื้อดาบขึ้นเหนือศีรษะ และปลิดชีพศัตรูด้วยดาบเดียว เมื่อเห็นแม่ทัพของตนถูกสังหารกองทัพของศัตรู ก็เริ่มเสียขวัญกำลังใจ พวกเขาเริ่มถอยร่นและแตกกระเจิง หวังหลงซานสั่งให้ทหารของเขาไล่ตามและสังหารศัตรูที่เหลือ การต่อสู้ดำเนินไปจนถึงรุ่งเช้าเมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องกองทัพของศัตรูก็ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น หวังหลงซานยืนอยู่บนซากศพของศัตรูมองไปยังผืนทะเลที่สงบเงียบอีกครั้ง เขาได้รับชัยชนะ แต่ชัยชนะครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของผู้คนจำนวนมาก เมื่อสงครามจบสิ้น หวังหลงซานได้กลับไปยังเมืองหลวงของเกาะมังกร เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอบอุ่นจากประชาชนและจักรพรรดิ ทุกคนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความกล้าหาญและความเสียสละของเขา จักรพรรดิได้พระราชทานสถาบันดาศักดิ์และทรัพย์สมบัติมากมายให้แก่หวังหลงซาน แต่หวังหลงซานมิต้องการสิ่งใด เขาเพียงต้องการที่จะเห็นเกาะมังกรกลับมาสงบสุขและรุ่งเรืองอีกครั้ง หวังหลงซานใช้ชีวิตที่เหลือของเขาในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม เขาบูรณะบ้านเมือง สร้างโรงเรียนและช่วยเหลือผู้ยากไร้ เกาะมังกรกลับมาสงบสุขและรุ่งเรืองอีกครั้ง ด้วยความเสียสละและความกล้าหาญของหวังหลงซาน เรื่องราวของหลงซานถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เขาเป็นวีบุรุษของชาวเกาะมังกรผู้ปกป้องแผ่นดินเกิดด้วยชีวิตและจิตวิญญาณ ชื่อของเขาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดกาลจบ